รู้หรือไม่ ทำไมคนที่เข้าใจเงินก่อน มักมีโอกาสรวยกว่า หลายคนเชื่อว่าการรวยมาจากโชคหรือโอกาส แต่ในความจริงแล้ว ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งคือ ความเข้าใจเรื่องเงิน คนที่รู้จักกลไกการเงินตั้งแต่อายุน้อย มักสามารถใช้เงินทำงานแทนตัวเองได้เร็วกว่าคนอื่น การเข้าใจเงินหมายถึง การรู้ว่าเงินมีค่าอย่างไร ควรเก็บ ลงทุน และใช้มันอย่างไร เมื่อเริ่มออมและลงทุนเร็ว เงินจะมีเวลาเติบโตจากพลังของดอกเบี้ยทบต้น หรือ compound interest ตัวอย่างง่ายๆ คนที่ลงทุนตั้งแต่อายุ 20 ปี แม้ลงเงินเท่ากับคนที่เริ่มตอน 30 ปี ก็อาจมีเงินมากกว่าหลายเท่าเมื่อเกษียณ เพราะเวลาเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของการลงทุน นอกจากนี้ ความเข้าใจเรื่องเงินยังช่วยให้เราหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น วางแผนใช้จ่ายอย่างมีเป้าหมาย และใช้โอกาสทางเศรษฐกิจได้ดีกว่า เมื่อมีความรู้และวินัยทางการเงิน เงินจึงกลายเป็นเครื่องมือสร้างอิสรภาพ ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องทำงานแลกมา ดังนั้น การเข้าใจเงินให้เร็ว คือการซื้อเวลาให้ตัวเอง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่เข้าใจเงินก่อน จึงมีโอกาสรวยกว่า